พวกเราผู้อาวุโส ทำงานราชการมาอย่างเหน็ดเหนื่อย กว่าจะได้รู้จักกันกว่าจะเกษียณต้องใช้เวลานานมาก กิจกรรมเพื่อนเกษียณปี 6263 จึงเป็นเหตุผลที่เราจะต้องรักและมีการสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เป็นปีที่ 5 ครั้งที่ 27 จัดที่บ้านกระโสบของท่านวีรพงษ์เดชบุญ ซึ่งเป็นบ้านที่พัฒนามาหลังเกษียณแล้ว 3 ปี จนมองเห็นร่มเงาของความร่มรื่น มีพืชพันธุ์นานาชนิด ทั้งที่กินได้ ประดับ มีความสวยงาม โดยเฉพาะกล้วยๆ เดินรอบบ้านแล้วก็จะรู้สึกถึงอัธยาศัยไมตรีของเจ้าของบ้าน แถมยังสร้างเรือนน้อยคอยเพื่อนอีกหนึ่งหลัง เพื่อรองรับเพื่อนๆที่จะมาเยี่ยมเยือน ทั้งบอกก่อนหรือไม่บอกก่อน เรียกว่ามีความพร้อมครับ กิจกรรมนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพประมาณ 2 เดือนต่อครั้ง เจ้าภาพจะเตรียมอาหาร เพื่อนก็จะนำอาหารมาเสริม ถ้าเจ้าภาพบ้านไหนมีความพร้อมหน่อย ก็จัดมากหน่อย แถมด้วยคาราโอเกะร้องรำทำเพลงกันตามความชอบของแต่ละบุคคล อยากกลับเมื่อไหร่ก็กลับได้ทันทีครับ
น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน
เชื่อว่ากิจกรรมนี้คงได้สื่อสารไปหากลุ่มเพื่อนพันธมิตรต่างๆ ไม่ว่ากลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ ที่ยังเดินเหินไปมาหาสู่กันได้ ก็ควรที่จะรีบไปมาหาสู่กันนะครับ ก่อนจะหมดเวลา
โดยเฉพาะพระมงคลมิ่งปีพระมงคลมิ่งเมือง พระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองท่านและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปครับและขอขอบคุณท่านเจ้าภาพอย่างดียิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับบ้านหลังนี้เป็น บ้านส่วนกลางนะครับ รับพวกเราตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่อยากจะให้ เจ้าของบ้าน รู้ก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาแล้วมาจอดแล้วก็มาใช้บริการเลยครับ
ครั้งที่เท่าไหร่ครับ ครั้งที่ 27ครับ